ทุกคนดูต้นหลิวสิ นี่ต้นเหลืองอุไรสวยไหม นี่จะเป็นซอย ซอยนี้จะเป็นแบบเหมือนกับเป็นบ้านสวนนะฮะทุกคน นี่ต้นมะขามดูเขาตัดสิ เขาตัดต้นมะขามจนแบบตายโหงตายห่าทุกคนนี่ฮะ เห็นไหมนี่นี่นี่ต้นมะขามนี่ข้างหน้าเห็นไหม ทุกคนดูสินี่ เห็นไหมเนี่ยตายหมดเลย ไม่รู้เขาตั้งใจหรือว่าเขาอยากให้แตกใหม่แต่ตัดแบบนี้มันจะแตกใหม่ทำไมนี่ที่เหลืออยู่ยังรอด เป็นน้ำมือมนุษย์เนี่ยมาเก็บใบอ่อนๆไปแกงได้ แกงยอดใบมะขามแบบคนใต้อะอร่อยแซ่บๆอันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาจะเปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะคนไม่เข้ามาเลยซอยนี้ นี่ฮะเขาจะเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เราก็ถ่ายบรรยากาศอันนี้ต้นปอเทืองคล้ายๆดอกสโหน่นะเหลืองๆสีเหลืองๆจะดอกติดพันธุ์หมดแล้วฮะผสมพันธุ์เรียบร้อยก็เลยไม่เห็นดอกสีเหลือง นี่ฮะ เดี๋ยวต้องไลฟ์สดครับทุกคนช่องเราสบายๆนะใครที่แบบเผลอเข้ามาดูแล้วก็แบบบางคนนะรู้จักกันใช่ไหมทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้ก็ดูไปแอบดูแอบส่องบางคนไม่รู้จักก็ดีไปเพราะว่าช่องของเราไม่เปิดเผยค่ะเป็นช่องลับๆนี่ฮะ นี่เป็นบึงค่ะ เป็นต้นกกไหมหรือว่าต้นอะไร ที่แน่ๆคือนี่คือขาวๆนี่คือ ตำลึงค่ะ อันนี้เหมือนกับเป็นต้นกกไหมอะทุกคน นกกระจกกระจาบเขาชอบมาทำรังค่ะ นะฮะเมื่อกี้ก็ถามป้าคนนั้นไปว่ามีต้นลำไยเวียดนามไหมจริงๆทักเข้าไปเพราะว่าดูสิคะว่าจะคุยกับเราได้ไหม เพราะบางคนเนี่ยเขาไม่ได้คุยกับคนแปลกหน้าง่ายๆนะฮะ นี่ฮะทุกคน ต้นกระถงกระถิน เห็นไหมฮะจะมีสวน นี่ เขาก็ตัดจนตายเลยทุกคน เสียดายเนาะ พอเขาตัดมาแล้วก็ตายเขาฉีดอะไรด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เสียดายมากคนจะถึงข้างหน้าเนี่ยแหละที่เป็นตัดต้นมะม่วงเบาไป3ต้น ต้นออกลูกดกมากเลย ออกลูกเก่งแล้วก็มาตัด เทศบาลเนี่ยเขาตัด พวกเนี้ยอย่างที่บอกนะต้องให้มันโดนตัดหัวตัดคอเพราะมันตัดต้นไม้โดยที่แบบ ไม่กลัวบาปฆ่าสัตว์ตัดต้นไม้พวกนี้เนาะ บาปกรรม อันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือดอกชวนชมนะมีฝักแก่ๆอยู่ตลอดเลยนี่ดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ มันจะบีบแตรหาพ่อมึงเหรอ นี้ดอกบานเที่ยงทุกคน เราก็แบบ อันนี้ดอกว่านหางจระเข้ นี่ดอกเข็มขาว นี่ฮะทุกคนครับ มันตัดต้นไม้ดูสิเห็นไหม มันปราณีซะที่ไหนล่ะ ฝั่งนี้ก็ตัดชิบหายวายป่วงหมดเลย มะม่วงเบา3ต้นตรงนู้นไปอีกประมาณ500เมตรก็จะเป็นมะม่วงเบาที่แบบเห็นแล้วเศร้าเลย นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศเลิศๆทุกคนดูสิความเจริญเห็นไหม เห็นไหมเยอะแยะเลยสร้างหมู่บ้านขายกัน เอาไหมรถเนี่ยเอาไหมยกให้ นี้ดอกไมยราบสีเหลืองสวย